เดี๋ยวบ่
เดี๋ยวสวนเบรกกัน
อย่าซิ่ง อย่าซิ่ง ฮู้จักเบรกบ่
ไปหุ่นเลยนะ
พอยัง
เดี๋ยวขอไปหาบักซ่าเขียวก่อน
เบรกเด้อ เบรก
นั่นบ่ให้มันติด ไม่เห็นมีเลย มองในทางอื่น
เออ พออยู่วานพุ่นละ เอาเว้ย
ไป ไอ้สิมาตามอีหยังนี่ เล่นดีอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เต็ม เต็ม เต็มแห
บักหอยนะ
นั่น อยู่นอกแห โอ้โห ตัวใหญ่
จับเลยนะบอก
เอ้ย ลงไปเอาแหทางล่างวะ
ลงอยู่
เอา โบทเคยมาอยู่บ่
บ่
เอา
แค่ทำ แม่ผู้เจ็บ
เอาก็บ่ถอดเกิบ
น่า มีคนจะเชื่อเขาหลาย คนหนองหูหนองผู้ใด เพราะว่าหนองผู้ยังเด็ก
นั่นหลี
ยังบ่เรียนหลีใส่เขาเลย ไปดีกว่า ตกหนองเลย
ตำบ่
เดี๋ยวบ่
สะเลยบ่
อู้ ตำสุด
เออ เต็มเลยพุ่น พุ่น เออ ตัวใหญ่เลยน่ะ
แน่นอน
โบทเต็มคู เอาคูมาอีก โบทเอาคูมาอีก เอากระสอบ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ ข้างนอก
เอาติดข้างนอก ติด อันโตโดดใส่มันหัน
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ขอหน่อยก่อน
บ่มี บ่มี
เหลือตัวเดียวนะ
โดดไปหัวซุปพอดีบ่
เออ
เฮ้ย เฮ้ย
ขาสิตาย
สอง
เฮ้ย สาม
สาม
เฮ้ย เจ้ายังมัน
เฮ้ย หลายบัวด้วย
เฮ้ย
โอ้ บานนี้
โอ้ หอยเต็มเลย หอยเต็มแห
ไอ้นี่ ไอ้ก๊อฟตัวยังกระโดดไป ได้บักหอยมาเว้ย โอ้
หนักกว่า ขึ้นมาได้วะ
มาได้ดินชอย
โอ้ บักหอยเต็มแห
กูเฮ็ดไปได้นี่
ขอไปกินกุนเทพนำเลย
เออ ไปกินกุนเทพเนาะ
โอ้ย มันสิได้บ่ พอกินไปกรุงเทพบ่ หยังล่ะนี่
อย่าเฮ็ดกันหลาย สองคน
เป็นอิหยัง
นี่
นี่ ถีบตกหนองนี่ นี่ นี่ นี่แหละ นี่แหละ นี่
อย่าตีกัน ผุนไปเบิ่งปลา
ก็เป็นแบบนี้ก็ว่าบ่เสมอล่ะ
เป็นแบบนี้ก็บ่เสมอ
ก็ไปต่อยหน้าด้วย
อย่าไปไกลน้อง น้องผู้ น้องผู้ ไผบด
ฮะ ไปเลยกระเติก